ตอนนี้เราสามคนอยู่ในคุก Alcatraz ครับ
จะเล่าเรื่องอีกแล้วครับ
สองเฒ่า วันนี้พาเที่ยวชม เกาะ Alcatraz หรือเดอะร็อก เป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่ในอ่าวซานฟรานซิสโก สามารถมองเห็นได้จาก พิชเชอร์แมนวาร์ฟและท่าเรือ 39 เกาะ Alcatraz ใช้เป็นเรือนจำกลางระหว่างปีพ.ศ. 2477 และ 2506 สำหรับเกาะ Alcatraz หรือคุก Alcatraz นี้ เคยขังนักโทษที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น อาคาโป ท่านก็คงจะทราบดี เชิญชมคลิปครับ
ตอนนี้เรา สามคนอยู่ในคุก Alcatraz ครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ชั้น
ใช่
เดี๋ยวดูห้องมืดดูห้องมืดนิดหนึ่ง เข้ามาตามผมมาเลยครับ อันนี้เป็นห้อง มืดครับ มีเด็กๆเข้ามาดูงานด้วย เห็นไหมครับ บรรยากาศไม่น่าอยู่เท่าไหร่หรอกครับ คนมาเที่ยว เยอะครับค่อนข้างจะเยอะ ฝรั่งมังค่ามาเยอะ ก็มี อาชญากรที่สำคัญดังๆที่เคย โดนขังคุกใครนะบุ๋ย
อาคาโปนอาคาโปน
อันคาโปนอันคาโปน
ตัวเด็ดตัวเด็ด
ครับก็ เดี๋ยว step หน้านะครับ step ที่2นะครับตอนนี้เราออกมานอกคุกแล้วครับ จะให้ดูบรรยากาศของ คุกที่หนึ่งครับ
หมุนตามหมุนตาม
ตามนะครับ ด้านหลังนั้นเป็น
ซานฟรานซิสโก
ซานฟรานซิสโกครับไกลไหม
ไกลมาก
ไกลนะครับ
อากาศดีมาก
อากาศดี เตรียมตัวมาดีครับวันนี้ร้อนชิบหายเลย ไม่เหมือนเมื่อวันก่อนครับ วันก่อนนี่หนาวมาวันแรกนี่หนาวสั่นครับ วันนี้สบาย
ตอนนี้16 องศา
สังเกตนะครับเสื้อเกาหลีผมถอดแล้ว
เหงื่อแตกด้วยจ้า
เหงื่อ หลักเลยครับวันนี้ โอเคครับ
หลังจากเดินชมบรรยากาศภายใน คุก Alcatraz เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าทุกคนจะต้องมีหูฟังนะครับ ซึ่งเขาก็จะพูดแล้วก็บรรยายนะครับ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ เราก็รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็ฟังไปนะครับ ชมบรรยากาศภายในเรียบร้อยเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ก็ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกนี่อากาศดีครับ อากาศดี ถือว่าไม่หนาวเหมือนวันแรกๆที่มาถึงนะครับ ก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก เพราะเราคงไม่ได้มาบ่อยนะครับ ถือว่าบรรยากาศที่ตรงคุกตรงเนี้ยเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวกันนะครับ เพราะว่ามีได้นั่งเรือข้ามมาก่อน แล้วก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ มองไปมุมไหนก็มันเป็นทะเลครับ เห็นทะเลแล้วก็มันก็มีความสุขนะครับ สำคัญที่สุดก็คือสบายตา
ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ